ถือว่าเป็นความสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับกีฬาทางน้ำของไทยที่สามารถกวาด 3 เหรียญทองในกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้ทั้งเรือใบและก็วินด์เซิร์ฟแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเรือใบกับวินด์เซิร์ฟเนี่ยแข่งด้วยกันแต่ว่าดูแลโดย 2 สมาคม เริ่มจากสมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทยนะครับปีนี้สามารถคว้าได้ 1 เหรียญทองจากดาวศิริพรแก้วดวงงาม ดาวศิริพรแก้วดวงงามเนี่ยนี่คือคนแรกของไทยเลยนะครับที่สามารถคว้าเหรียญทองในกีฬาทางน้ำของศึกยูธโอลิมปิกเกมในปี 2010 ที่สิงคโปร์ได้ จากนั้นเธอก็ลงแข่งขันนะครับ แล้วก็ต่อยอดไปทั้งโอลิมปิกเอเชียนเกมซีเกมก็มีโควต้าบ้างได้เหรียญบ้างนะครับ แต่ว่าครั้งนี้คือความสำเร็จสูงสุดจริงๆนะครับกับการคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมในวัย 28 ปี ซึ่งจุดเด่นของดาวศิริพรเนี่ยคือความมีวินัยการดูแลร่างกายในการฝึกซ้อมนะครับ ก็ถือว่ามองยาวๆอาจจะไปถึงการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่เธอก็แหมสบายๆกับการคว้าโควต้านะครับ ส่วนอีกหนึ่งสมาคมนั่นก็คือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะครับ ปีนี้กวาดไป 2 เหรียญทองนะครับ จากหม่อมหลวงเวคาพานุพันธ์ และก็นพศรขุนบุญจันทร์นะครับ จากเรือประเภทอิลกาโฟซึ่งเป็นเรือประเภทใหม่ที่มาแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมครั้งแรกนะครับ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบเนี่ยเคยทำเหรียญสูงสุดนะครับในกีฬาเอเชียนเกมก็คือในปี 2010 ตอนนั้นทำได้ 3 เหรียญทอง แต่การคว้าเหรียญครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการคว้าเหรียญในรอบ 9 ปี เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่คว้าเหรียญทองได้เนี่ยต้องย้อนไปในปี 2014 จากเรือใบ 29er นะครับของน้องนายนพเก้าพูนพัฒน์และก็นิชาภาไหวไวน่าสนใจทั้ง 2 สมาคมนี้นะครับ สมาคมวินด์เซิร์ฟเนี่ยคว้าเหรียญทองในรอบ 25 ปีนะครับ เพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยคว้าเหรียญทองในปี 1998 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ต่อจากนี้ มองว่าทั้งเรือใบและก็วินด์เซิร์ฟ มีเป็น 2 ชนิดกีฬานะครับที่อยู่ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม นักกีฬาทั้ง 3 คนรวมถึงคนอื่นๆด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะก้าวต่อไปทำความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมน่าสนใจครับกับกีฬาทางน้ำของไทยที่มาโดดเด่นจริงๆนะครับในการแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้ครับ